ไม่มีใครมาเลย
เอ้ยไม่โดน
อยากเล่นน้ำสงกรานต์ไปบ้านบ้านดีกว่า หามาเล่นน้ำดีกว่า เจอกระบังแล้ว เติมน้ำก่อน น้ำเต็มแล้วหาคนมาตัดดีกว่า ไม่มีใครมาเลย จะเล่นคนเดียวตั้งนาน
ซิวนั่งเล่นน้ำอยู่คนเดียวไม่มีใครเล่นกับน้องซิวเลยเดี๋ยวเอาขันประสาทแอบสาดน้องซิวดีกว่า <laughs> ทำอะไรครับ
เล่นน้ำอยู่
เออเล่นน้ำเปียกคนเดียวเลย เออวันนี้ไม่มีใครเล่นป่าป่าป่าชวนเล่นโอ้ยโอ้ยโดนน้ำอย่าสาดเยอะ <laughs> โดนป่าเล่นคืน ไอ้ได้
ไม่โดน
นี่เดี๋ยวเอานี่ป้าเอานี้มันต้องทำน้องซิวนั่งเล่นน้ำคนเดียวไม่มีใครผ่านไปผ่านมานะก็เลย <laughs> ก็เลยเล่นกับน้องซิวก็เลยเนี่ยเปียกแล้วเออ เล่นสองคนก็ได้ได้ไหม <laughs> เดี๋ยวป้าไปต่ออ่า ยู เอฟ โอ ของน้องซิวก่อนเดี๋ยว เรามาดูกันมาน้องซิวมา หยิบ ยู เอฟ โอ ใส่นี้เป็นไงโอเคครับนี่เดี๋ยวไปเล่นน้ำหน้าบ้านกันแทนอ๋อ ปล่อย ขึ้นไหมว้า โอเคเอ้ยล่วงเอาไว้เอาไว้เอาไว้ อ่ะปล่อย ไม่ล่วงนะเฮ้ยมาเอ้ยด้วยแก้ว
อันนี้ไอ้คนตามมาบัง
<laughs> ล่วงไหมคันนี้ไม่ล่วงนะเอ้าน้องซิวนี่ชอบแบบชอบเล่นเกมวิ่งผ่านไอ้ล่วง <laughs> แพ้เลยหูสูงมาก น้ำสูงมากนี่ไม่มีใครเล่นเล่นกันเอง เป็นไงจับแป๊บเดียวขึ้นเลยโอ้โหล่วงอย่างเงี้ยไม่วิ่งไป <laughs> เอาไหมไม่โดนไม่โดน เอ้ยไม่โดน <laughs> อีกทีนี้อีกทีนี้หล่นไหมวิ่งเร็วเร็วเร็วนะ แฟบ <laughs> นี่โอ้โหอยู่แบบไม่หล่นวิ่งชนฟับไม่ล่วงแล้ว
โอ้ย ไม่ร่วงไม่ร่วง โอ้ยโอ้ยไม่ร่วงร่วงแล้ว
ว้าเราก็เล่นมาตั้งนานแล้วครับเดี๋ยว เราตกเย็นเราจะให้น้องซิวทำอะไรนะครับ
เล่น
ไม่ไหว้
ปู่ย่า
อ่าไหว้ปู่ย่าเดี๋ยวเรามาดูคลิปน้องซิวไหว้ปู่ย่าต่อนะครับเพื่อเป็นการปิดคลิปโอเคน้องซิวปิดคลิปไปเลยเดี๋ยวดูว่าไหว้ปู่ย่าเป็นไงอ่ะปิดคลิปครับทำไงครับ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เอาอะไรให้
ให้ย่าด้วยรถรถย่ายัง
อ่าให้เรียนเก่งๆนะลูกนะไปบอกดิให้ให้ย่ากับปู่อายุแข็งแรงนะ
ขันมาวางไว้แล้วหยิบพวงมาลัยให้ปู่กับย่า
หยิบพวงอะไรให้ปู่กับย่า
เออ
กลับไปปู่ย่าครับ
ขอให้ปู่กับย่าแข็งแรงนะคะ
พวงมาลัยให้ปู่
ของนิ้วโป้เลย
ไหว้ก่อน ไหว้ให้แล้วก็ไหว้ครับ
ไหว
ไหว้
ให้แข็งแรงนะครับ
อ่าพยาหยิบพยาหยิบพยายังอ่ะ
ให้ย่ายัง
ของย่าของย่า
ให้
ของย่ายังไม่มีเลย
พวงอะไรย่าเออ ขอให้ย่าแข็งแรงนะอย่าด่าเก่ง
ขอย่าแข็งแรงนะ
อ่า
อย่าด่าอย่าด่า
อ่ะกอดกอดกอดไหมกอดไหม
อือวางเฉยๆ
ด่าหลานนะบอกดิ
อืมกอดปูด้วย
อ่ากอดปู่ด้วย
กอดปูอืม
อ่าต้องสิพาทำหน่อย
มีเสียผ่านทางแต่เด็ก เออ
อ่าบายตัก
เออ
เตอร์รถรถปู่เบน
รถปูเบน
ปูเบนบอกดิบอกให้ปูเบนแข็งแรงนะบอกดิ
น้องซิวไม่ต้องจับครับน้องซิว
ยืนรอตรงนั้นแหละ
เอารถเตอร์
ขอให้
เออเตอร์จะได้
ให้แข็งแรงนะคะ
เอ้ยเก่งอ่ะพูดเป็นพูดเป็น
เตอร์นี่นะ
อ่าพอพอย่ามั่งย่ามั่ง
เก่ง นี่ว่า
บอกให้ย่าด้วยบอกให้ย่าแข็งแรงนะครับ
เตอร์เรียนหนังสือเก่งนะ
ให้ย่าแข็งแรงนะครับ
อ่า
ให้เต้กินให้เสียงกินเออ
อ่าเก่งเก่งเก่งโอ้สุดยอดสุดยอด อืมอย่าดื้อพูดได้รู้เรื่องเวลาคุยด้วยหันมาฟังก่อนเข้าใจไหมครับ
ว่าแค่นี้
อืม
ขอให้แม่แข็งแรงนะคะ
กูพูดแต่หมาคนเดียวแล้วกูล่ะ
แข็งแรง
อืมไม่รัก
เออแข็งแรงนะครับ
ขอให้ป้าแข็งแรงนะคะ
อ่ากอดด้วยกอดด้วย
เออไม่เออ
ดังๆเออ
อื มเอาทำเป็น
มันเยอะเหมือนกันใช่ไหม
เออเออ ขอให้มา
ขอให้ป้าแข็งแรงนะคะ
อืมเก่งมาก
รักมามากๆนะ รักมามากๆนะหัวดิเนี่ยเนี่ยวางเป็นนี่นะกอดกอดกอดหมายัง
กอดด้วย กอดกัน กอดไหม ไม่กอดเหรอ
โอ้โหเฮ้ย
อื ม